สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาดูกล้วยหอม ไม่ใช่กล้วยหอมจอมซนสมัยเราเด็กๆเด้อกล้วยหอมจริงๆ อันนี้เป็นกล้วยหอมทอง เนี่ย เครือเนี้ยแก่ละ แต่ยังไม่ตัดรอให้มันสุกคาต้นเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน แล้วกล้วยหอมเขาไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยแตกไม่เหมือนกล้วยไข่เราสามารถ เก็บไว้ได้จนสุกคาเครือ ถ้าเป็นกล้วยไข่ไม่ได้กล้วยไข่เปลือกก็บางมาก พอแก่ถ้าไม่ตัดเรียบร้อยปริแตกหมดไม่ได้กินดีอะ กล้วยหอมนี่ไว้ได้กล้วยหอมมีปัญหาอย่างเดียวคือต้นเขาอะ อาจจะ ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะเขาจะบอบบางหักง่าย โค่นง่ายต้องเนี่ยต้องใช้อ่าไม้ค้ำยันอันนี้ไม่ใช่ไม้นะคะอันนี้เป็นเหล็ก ใช้อ่าวัสดุที่ใช้ ค้ำกับลำต้น ตอนเขายังไม่ออกเครือไม่ออกปลีไม่เท่าไหร่พอเขาออกปลีออกเครือแล้วก็ ต้องรีบจัดการค้ำไว้แล้ว เขาจะเอ็นลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะหักจะโค่นเนาะ เนี่ยของพรก็อย่างเงี้ย เวลา เราดายหญ้าอะไรก็เอามาสุมๆใส่โคนเอาไว้แต่งแต่งแต่ง ได้เจอน้ำฝนตอนไหนก็ก็เปลี่ยนสภาพเป็น เป็นปุ๋ยเนาะ นี่มันมันมันใกล้กับไอเนี้ย เขาเรียกอ่า มะดัน ต้มกกอร่อยมากมะดันเอาไปอ่าต้มกับปลาทูก็อร่อย ลูกเยอะมากดูดิ พื้นที่มันนิดเดียวเนาะเราก็อยากปลูกให้มันหลายๆอย่างอ่ะให้มันหลากหลาย ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละแน่นไปหมดไม่รู้อะไรต่ออะไรสุมไปซะเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกเครือหนึ่ง รอบนี้มันเริ่มหน้าแล้งเนาะมันก็อ่า ได้เครือน้อยหน่อย รอบนี้ได้แค่สองเครือไม่อยากเอาไว้มาก ต้องสางกอออกอ่ะ ถ้าไว้มากมันจะไม่สมบูรณ์ลูกจะไม่สวย เห็นไหมเครือนี้จะสวยกว่าเครือน้นเยอะหลายหวีอ่ะอันนั้นแค่สี่หวี อันนี้หกหวี เพราะอันเนี้ยอ่า มันจะ อยู่นอกหน่อยเนาะแล้วก็อยู่ริมอันเนี้ยเขาเรียกริมคูน้ำความสมบูรณ์มันจะต่างกันน่ะ อันนั้นจะอยู่ติดชายคามากกว่า เขาไม่เคยขาดน้ำอ่ะ เพราะว่าอยู่ริมคูน้ำแต่ช่วงนี้ไม่มีฝนไม่มีน้ำแห้งหมดแล้วในคูอะ แต่ข้างล่างอ่ะดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ไม่ได้ตัดหญ้าทางนี้หลายวันเมื่อเช้าก็แต่งแค่ขอบขอบที่บ้านเวลาตัวเล็กเขาเดินจะได้ไม่คัน เนี่ยกล้วยเราปลูกง่ายมาก มันอยู่ที่การดูแลเนาะ สำคัญสุดคือตอนออกปลีนี่แหละ ทำยังไงอย่าให้เขาหักโค่น ถ้าแต่งเขาไว้ได้อะ มันก็เป็นผลดี จริงๆลูกจะโตกว่านี้อีก แต่ว่าพอมัวแต่ยุ่งไปโน่นไปนี่ไม่ได้แต่งใบออกเห็นไหม กาบใบเนี่ยเรา อ่า หลังจาก เขา ลูกโตแล้วหมายถึงหลังจากเราตัดปลีสักสิบยี่สิบวันนะควรจะแต่งกาบใบออก เหลือแค่สามใบพอเนี่ยไม่ได้แต่งเลยเห็นไหม ใบเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่สามใบอันนี้เกินสิบ ซึ่งมันจะสารอาหารนะมันจะไปเลี้ยง ไปเลี้ยงใบ ยิ่งใบเยอะก็ยิ่งเลี้ยงเยอะเอาไว้แค่พอสังเคราะห์แสงก็พอ ปัจจัยในการ อ่า ปลูกกล้วยหรือว่าดูแลกล้วยสำคัญตรงนี้แหละ ช่วงแรกที่เราปลูกใหม่ๆอย่าให้หน่อเขาเยอะเกิน เอาหน่อ หน่อใหม่ที่ไม่สมบูรณ์เอาออกเว้นแต่หน่อสมบูรณ์เอาไว้เพื่อขยายพันธุ์เนาะ หรือจะแบ่งปันให้เพื่อนบ้านหรือใครมาแบ่งซื้อก็แล้วแต่ แต่ไม่ควรเอาไว้เกินสามหน่อต่อหนึ่งกอ ไว้เยอะมันก็แย่งอาหารกันน่ะ กล้วยหอมพันธุ์เนี้ยจริงๆดินตรงนี้สมบูรณ์มาก เพียงแต่ อันเนี้ยที่ลูกไม่ค่อยงามไม่ค่อยโตเท่าไหร่ จริงๆโตโตได้เยอะกว่านี้อีก ถ้าพรได้มีเวลาแต่งแต่งใบก็ออกกาบใบอะ เว้นไว้สามใบ สามสามนั่นพอสามทางอะ อย่าให้เกินสี่เอาไว้แค่นิดหน่อย โอ้ยดูนก จูจีกันจังเลยนกเอ๋ยนก เต็มไปหมดเลยอะ บ้านพรจะมีอ่า สัตว์นานาชนิด เพราะว่าต้นไม้เยอะ ผลไม้ก็เยอะ มีแหล่งน้ำแหล่งอาหาร สัตว์ก็มาอาศัยอยู่เยอะ นู่นดอกอ่า ดอกตะแบกบานแล้ว เดี๋ยว พรว่างเดี๋ยวจะถ่ายคลิปดอกตะแบกจะได้เอามาเปรียบเทียบกับอินทนิลและก็อ่า สะเหลาหรือว่าอินทรชิต ว่ามันแตกต่างกันยังไง สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูคลิปแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พรด้วย ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ไปละเด้อ ไปละเด้อ